ใจ ใครจะทำอย่างไรก็เรื่องของเขา กรรมของเขาเราไม่เกี่ยว ไม่ใช่ธุระอะไรของเรา วางเสียให้สนิทใจ จริงใจ ไม่ห่วงอะไรทั้งหมด สิบหก ร่างกายไม่ใช่ของเราก็จริงแหล แต่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องบำรุงรักษา เพื่อความอยู่เป็นสุขของร่างกายที่จิตนี้ยังจำเป็นต้องอาศัยอยู่ เป็นการระงับทุกขเวทนาไม่ให้เบียดเบียนร่างกายและจิตใจ แต่ทั้งๆที่บำรุงรักษาอยู่ก็ยังหนีไม่พ้นทุกขเวทนาเบียดเบียนไปได้ แต่เบียดเบียนได้น้อยลง อย่างนี้ให้เป็นกฎของธรรมดา ให้ตั้งใจไว้ว่าทุกข์ทั้งหมดนี้อันมีได้เพราะขันธ์ห้า เรามีเป็นต้นเหตุ ต่อไปคำว่าขันธ์ห้า